สวัสดีค่ะ มาถึงร้านหมอกคาเฟ่แล้วนะคะ พอเห็นอะไรสีเขียวๆแล้วรู้สึกว้าวมากเลยค่ะ ไปดูข้างในกัน นี่มันมีน้ำ นี่ด้วย โคตรร่มรื่นเลย มันมีละอองน้ำอ่ะ น่ารัก ไป เปิดประตูนะคะทันทันทันเดี๋ยวไปเลือกที่นั่งกันนะคะ ว่าจะนั่งตรงไหน มุมไหนดี มีแต่มุมสวยๆค่ะ ฉันอยากนั่งริมคลอง โคตรสวยมากอะ เราได้อาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในสวนค่ะ สวยมาก ร่มรื่นมากนะคะทุกคน นี่ค่ะ มีต้นเฟิร์นอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ข้างในก็จะมีแบบปกคลุมไปด้วยหมอกนะคะ แล้วก็มีน้ำตกค่ะ เสียงนี่แบบสดชื่นมากเลยนะคะ มีเก้าอี้ให้นั่งด้วยค่ะ ผ่อนคลายมาก อากาศดีมากๆนะคะ จากที่แบบกลางวันร้อนนะคะ พอมาเจอร้านคาเฟ่รู้สึกแบบสดชื่นเลยค่ะ ถือว่าแบบเป็นการใช้วันหยุดที่คุ้มมากเลยนะคะ วันหนึ่งตื่นเช้ามาซักผ้าซักอะไรเรียบร้อย ทำงานบ้านเรียบร้อย แล้วก็หาคาเฟ่กินกันนะคะว่าร้านไหนดี
คุณใครถามอะไรก็แบบว่าไอ้นี่ไป
ข้างในก็จะมีโซนแบบแอร์ ข้างนอกเป็น open air นะคะ มีต้นไม้แบบเยอะมากๆเลยค่ะ แนะนำนะคะร้านนี้คือหมอกคาเฟ่คือดีค่ะ ราคาเครื่องดื่มก็ไม่แรงนะคะ มีอาหารให้สั่งให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ เรากินอิ่มมาจากที่อื่นแล้วเห็นเมนูอาหารนี่คือน่ากินมากค่ะ เลยต้องสั่งอีกเดี๋ยวเราไปกินอาหารกันดีกว่า ต้องชิมอาหารแล้วนะคะ อันนี้เป็นน้ำอัญชัน น้ำอัญชันมะนาวนะคะ อืม จะชื่นใจมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็น ช็อกโกแลตปั่น แล้วก็เป็นเฟรนช์ฟรายค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เขาจะมากับซอสมะเขือเทศนะคะ แต่ว่าเราขอมายองเนสด้วย เราชอบกินมายองเนสกับเฟรนช์ฟรายมันเข้ากัน อร่อย อันนี้จะเป็น เค้กช็อกโกแลตนะคะ มาดูกันว่าจะละมุนแค่ไหนนะคะ ชิมเค้กก่อน เป็นคนชอบกิน เค้กช็อกโกแลตมากนะคะ รู้เลยว่าอันไหนอร่อยไม่อร่อย อืม อร่อยค่ะ บอกได้เลยว่าละมุนมากๆค่ะ ทุกคนคะ มันอย่างนี้เลยค่ะ นุ่มแบบดึงๆอย่างนี้เลยค่ะ อืม คะแนนเต็มสิบเดียวให้ร้อยเลยค่ะ อร่อยมาก มาชิมนี้กันนะคะ ว่างนะคะ ไม่รู้จะไปไหนแนะนำให้มาที่หมอกคาเฟ่นะคะ แถวเกษตรนวมินทร์นะคะ อร่อย เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะคะ เดี๋ยวทานหมดแล้วเราจะมาสรุปทริปให้ฟังนะคะ ว่า เป็นยังไงบ้างเนาะ ตอนนี้เราก็ทานกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ จะปิดทริปจบทริปแล้ววันนี้ เพราะว่า หนาว <laughs> ฝนตก โดยรวมที่นี่นะคะ หมอกคาเฟ่บรรยากาศดีมากนะคะ คือบรรยากาศให้ หลักล้านเลยค่ะ โดยรวมที่นี่ก็คือโอเคนะคะ อยู่ในกรุงเทพเนาะ แต่ว่าถ้ามาช่วงกลางวันอะรถไม่ค่อยติดค่ะ โล่งมาก แล้วก็มีต้นไม้เยอะ แล้วก็ติดริมน้ำด้วยนะคะ แนะนำให้มาที่นี่นะคะ ถ้าใครอยากมาผ่อนคลายหรือว่านั่งเหมือนนั่งดีลงานนั่งทำงานนะคะ เป็นที่เงียบๆได้ที่หนึ่งเลย เพราะว่ามีมุมให้เลือกนั่งเยอะมากๆเลยนะคะ หมอกคาเฟ่นะคะ อยู่ ถนนประดิษฐ์มนูกิจนะคะ แถวรามอินทรา อยู่ที่นี่สวยมาก อยากให้ทุกคนได้มานะคะ ราคาอาหารก็ไม่ได้แพงมากนะคะ คิดว่าบรรยากาศเขาแพงกว่าอาหารของที่เขาเมนูอาหารของเขาอีกนะคะ แต่ว่าอาหารของเขาก็อร่อยใช้ได้เลย อยากให้มากันนะคะ ลองมานะคะ แล้วจะติดใจ ปิดคลิปค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ฝากช่องตะลอนบ้านด้วยค่ะ ตะลอนบ้านค่ะ